สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาใส่เบ็ดครับผม เบ็ดสี่สิบหลังครับใส่เหยื่อเขียดมาลองเบิ่งครับ หมายคลองธรรมชาติครับ ห่างหายจากใส่เบ็ดมานานแล้วนะฮะ มาลองเบิ่งครับจับได้เขียดประมาณ หาหกสิบโตนี่แหละครับใส่เบ็ดสี่สิบหลัง มาลองเบิ่งครับว่ามันสิหมานบ่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานอะนากะดะน้องครับผม ไปลุยกันเลยนะฮะ ชันจักน้อยครับผม พี่ชายยางใส่คนเดียวครับ ตาฤาษีอยากมาอยู่ครับแต่หาเขียดไม่ได้นะฮะ หาเขียดยากครับช่วงนี้ ครับบรรยากาศยามแรงครับ หมายตามคลองธรรมชาติครับผม หาลุ่นยามเช้ากันเลยครับ สวัสดีครับผม อ่ามากูเบ็ดยามเช้าครับ เช้าแล้วครับ มาเบิ่งผลงานว่ามันสิได้จักแต้มครับผม หลังแรกยังเงียบกริบอยู่เลยนะฮะ บรรยากาศยามเช้าครับผมไปลุยกันเลยครับ หลังที่สองก็ยังเงียบครับผม นี่ มันจะมีให้สักตัวไหมฮะ เหนื่อยใจเหลือเกิน ปลาก็บ่อนดีอยู่ครับ แต่บ่เห็นกินเลยครับเงียบกิ๊บเลย ไปทางไหนเอ้าเบ็ดมังนี่หายไปไส
เฮ้ย
เบ็ดหายครับ พูนพูนครับโค้งอยู่พูน
โอ้โหมีสิทธิ์มีสิทธิ์
พูน อยู่บ่ครับอยู่บ่ เบ็ดโค้งข้างนี้ครับ อยู่ให้ไหม
โอ้
โอ้เงียบกิ๊บ
โอ
โอ้้หลุดปากครับผม
บ่ได้มาเบิ่งกลางคืนนี่
เมื่อคืนบ่ได้มาเบิ่งครับบ่ได้มายามครับเมื่อคืน โอ้ หลุดปากไปแล้วครับหนึ่ง ลุ้นกันต่อเลยครับ
เอ้านี่นี่
เอาทางพี่กับเบ็ดหายคือกันครับ
โอ้ยมีต้นโคก
โอ้ เบ็ดอยู่ทางคูกบ่แมนอนาฮอนดาบ่
โอ้ย
หายแล้วครับ โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน สองขั้นติดเลยครับ ยังบ่เห็นแต้มเลยนะฮะ ทางนี้ก็ยังครับผม โอ้เหยื่อเขียดสบายใจเหลือเกิน หลุดปากครับหลังนั้น บ่ได้มายามเมื่อคืนครับผม มายามเช้าทีเดียวเลย หลุดปากสองแล้วครับ
โอ้ตัวนึงครับ
เอาพอแล้วครับ ตัวหนึ่งครับมีแต้มแล้วครับผม
แต้มแต้มตาย
เออใส่สวยอยู่ครับผม บ่ได้ยามย่ำคืนครับ ถือว่าหมานอยู่ครับมาแล้วนะฮะหนึ่งแต้ม ฮือ บ่ฟ้าวแล้วครับผม เออสบายใจแล้วนะฮะ นึกว่าแต่สิบ่มีแต้มแล้วครับผม เหยื่อหลอนดีอยู่ครับพุ่นครับทั้งพุ่นจมอีกแล้วครับ อยู่ให้บอกครับผม จมอีกแล้วจมอีกแล้ว อยู่บอกครับอยู่บอกครับ โป่งเลยครับผม
เอา
โอ้ โอ้
เรียนตัวหน่อยดูนี่
บ่ได้ยามย่ำคืนครับ น่าเสียดายครับผมผมแม่นได้น้อยแล้วครับนี่ โอ้ ถือว่ากินอยู่ครับ มาลองใส่เบิงครับผม จับเหยื่อเขียดมาลองเบิงถือว่า คืออยู่ครับ ถือว่ากินอยู่
เอา ขาด
หน่วยเบ็ดขาดเลยครับ
โอ้ยจะพอนะ
โอ้ น่าเสียดายครับ อู้เหนื่อยใจเหลือเกิน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
น่าสิใส่บอกไงเลยแหละครับนี่หน่วยเบ็ดขาดไปเลย ลุ้นกันต่อครับผม อาซิมีให้เบิ่งอีกจักโตบ่ครับ ใส่เบ็ดไว้สามสิบหลังครับ มันจะหมานให้กี่ตัวนะฮะ เบิ่งวังนี้ครับผมเอา ผมกินเหยื่อครับแต่บ่ถือครับผม พูนครับพูนติดแล้วครับทั้งพูนดึงหยวบหยวบเลยครับ อายามีสิทธิ์แล้วครับ มีสิทธิ์แต้มที่สองเอ้าทำไมมันคอยาวอย่างนี้อนาคอนด้า <laughs> วู้อนาคอนด้าครับผม โอ้เหนื่อยใจเหลือเกินว่าจะติดป่า หลุดปากครับ ทั้งพุ่นก็หลุดปากครับโอ้ สองหลังสามหลังติดกันเลยครับ โอ้น่าเสียดายครับผม เมื่อคืนมาไหนมายามครับ กำลังใส่เหยื่อเขียด ครั้งแรกมาลองเบิง บ่คิดว่ามันสีขนาดนี้ครับผม หลังนี้หลุดอีกแล้วครับ โอ้ ทางพูดอะไรเดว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  เดวเดว อันนาฮอนด้าอีกมั้งครับ อันนาฮอนด้าหรือเขียด โอ้หนาสีเขียดครับนึกว่าแต่อันนาฮอนด้า หลังสุดท้ายแล้วครับผม พอไหลแตบอยู่ครับไหล แตบหนึ่งครับผมเช้านี้ ถือว่าพ่อได้อยู่ครับหลุดปากของสามหลังครับ เบ็ดขาดไปหลังหนึ่ง เบ็ดขาดดาสิใส่ใหญ่เลยแหละครับผมน่าเสียดายครับ พอได้มายามย่ำคืนครับ ครับผม โอ้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถือว่ามีแต้มอยู่ครับแต้มหนึ่งนะฮะ ไม่เอาเยอะนะฮะ เพราะมันบติด มันหลุดหลายครับผมหลุดสองสามหลัง เบ็ดขาดไปหนึ่งหลังครับผม ถือว่าโอเคใส่ได้อยู่ครับ ลอง ครั้งแรกครับ ใส่เหยื่อเขียด ครั้งแรกในปีนี้ครับผม <laughs> ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจทีมงานอะนากะดะครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม บายบายนะฮะ